สำบายดีพี่น้อง แม่น
สาวเซ็ก
คุณน่ะ
สาว
พบปะกับพ่อพ่อแม่แม่แล้วลูกสาวมื้อนี้ก็ไข้แน่แล้วพี่น้องค่ะ
เพราะว่า ตัวลาวครับ ตัวลาวมาก
แน่แล้วไข้แน่แล้ว
เหลือตัวบนครับตัวบนบ่มา
บรรยากาศ
จำไปจิตโอเค อันเหลี่ยมโอเค
นี่เฮามันย้อนแสง
เทนเนอร์โอเค
เออ
พอใจไม่หนีก็ โอเค
ขออนุญาตเหยียบสาดนี่เด้
ฮอร์โมน
อ
ฮอร์โมนโอเค
เหยียบสาดเพิ่น
มื้อนี้มาลุ้นกันครับพี่น้องว่าเสียงอีหลาสิมาบ่แต่ว่าก็ไข้แล้วล่ะพี่น้องครับเพราะว่า
แม่นไข้หลายเติบ
น้องไปหาหมอแล้วเมื่อวานนี้
แม่น ได้ฉีดยาแล้ว
สายวันนี้เวลาตอนเสียงตุบตับตุบตับอยู่ไหนจะไปอยู่ที่คีย์บอร์ด
ฉีดยาแล้ว ยังบ่ได้ค่อยได้พักผ่อนครับเป็นกำลังใจให้น้อง
พักผ่อนหน่อยบางช่วง
ครับนี่เลยครับ
เขาซ้อมครับเนาะแม่แม่นเขาซ้อมครับ
เราซ้อมแม่น ช่วง ซ้อมโชว์ใหม่
ฮอดเช้าฮอดเช้ามันเป็น2-3มื้อ
แม่น
ปกติแล้วครับ คนไม่ได้พักผ่อนร่างกาย
ดีขึ้นหลายเติบแล้ว
แต่น้องก็ยังสู้นะแม่
สู้
ครับอยู่แล้ว
เสียงบ่มีก็สู้ครับพี่น้องเมื่อวานนี้
แม่น
ก็มีเห็นขอบคุณนั่น
บ่มาครับ
ไอ้พี่ๆศิลปินเนาะร้องซอยแม่น
พี่ๆแม่ๆศิลปินในวงร้องซอย
นะครับบรรยากาศ
บ่มา แบ่งไปดูคีย์บอร์ดได้แบ่ง
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ
อ๋อเปิดปิดไมค์
ตามเบิ่งคลิปตอนกีฬาซาวเพลงนะครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็จะขอฝากไว้เพียงนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
แม่ มีแต่รอยยิ้มดีใจ
ขอบคุณและสวัสดีครับอบอุ่นครับพี่น้องไทยเลย บรรยากาศครับพี่น้องครับ
อืม
บ่มาครับ แบ่งไปดูคีย์บอร์ดได้แบ่ง บอกนั่งเช็คข้าวไปนั่งอยู่เทิงแน่ ไปดูคีย์บอร์ดนะ ให้เศร้าจนแล้วไปแม่ทั้งไป ลองถอดออกจากคีย์บอร์ดดูครับ เพราะสายมันว่าตอนซับเนี่ยมันดังอยู่ แต่ไปดูที่คีย์บอร์ดครับเพราะตอนซับที่พ่อซับมันดังอยู่ ลงอยู่บอร์ดไหมถือว่า
พี่น้องทางเมืองเลย
หรือขึ้นมา
ทางว่างมาหลายแล้วพี่น้อง
ตอนถอดมันก็บ่ตุบบ่ตับเลย ว่าตอนซับมันก็ดังอยู่ เออจะมาอยู่ ถอดไปครับมันตุบอยู่ ลองเสียบคีย์บอร์ดตัวเรา เอาไปเสียบคีย์บอร์ดตัวเรา เดี๋ยวโหนเป็นน้ำยาง เสียบยัง
เช็คทดสอบทดสอบที่นี่เช็คทดสอบ3 4 5
บอกมา ของที่ เอาสายคีย์บอร์ดตัวล่างนะไปเสียบเบอร์ 15มึง
เสียงจากเวทีทำการแสดงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เอา 15 16 สลับกันมึง เราพ่อเล่นตัวล่าง เอาเสียบขึ้น บอฟัง ก่อนทำความเข้าใจดีๆ
ทดสอบทดสอบ
เสียบคือเก่าตอนนี้ แล้วไปทำอยู่บล็อกนะ15 16สลับกัน
ตอนนี้น้องอุ๋งอิ๋งอยู่หน้าเวทีนะครับ ฝั่งขวามือของท่านผู้ชมนะครับใครอยากมาถ่ายรูปอยากมาสัมผัสมือมาได้เลยนะครับ
15 16 นะสลับกัน
ป่านละเบิด
มันเป็นดีไซน์โฟนเป็นอยู่บล็อก อยู่ดีโฮ
อุ๋งอิ๋งมาแล้วนะครับตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วครับ
เอาพ่อเล่นตัวล่างมั้งครับ
ค่ะ คันว่าดีขึ้นเพราะมันก็สิขึ้นแทนค่ะ
พวกเขาเสียบอยู่บล็อก แล้วเอา ไอ้พ่อเล่นตัวบนมั้งครับ โอเคเขาโหแล้วไปเสียบเบอร์หนึ่งมั้ง เสียบเบอร์หนึ่ง ตัวบนนะเสียบเบอร์หนึ่ง เดี๋ยว เพราะว่า
ตอนนี้พระเอกฮอตดี้ทวีศักดิ์นะครับกับปอมแปมอดิพรก็อยู่หน้าเวทีนะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์
เป็นอย่างที่เป็นแต่อยู่ฝั่งนี้วะ
นะครับ
พระเอกนางเอกน้ำบ่อาบ
วันนี้เขาจะมาเก็บทิปสาวๆนะครับสำหรับพระเอกฮอตดี้
พ่อพระเอกนางเอกน้ำบ่อาบที่เก่าแต่เมื่อคืน
ดูไปแล้ว
ตอนนี้อาบน้ำหรือยังครับปอมแปมกับฮอตดี้นะครับ
ไอ้ตัวล่างนะครับ ตัวบนมันไปไล่มันบ่ถือ เอาไล่ให้มันถือก่อนแม่ เดี๋ยวนี้พ่อเราเล่นตัวบนแต่มันไล่มันอยู่ล่างอยู่นี่ สองเสียนหนึ่ง เสียงมันกระตุกเขาอยู่
ตอนนี้มาแล้วนะครับ เด็กตาดำๆหอบวุฒิม.3 จบกศน.
เนี่ยคือยังมาแล้ว
มาถึงหน้าเวทีแล้วครับ
ตุกแห้งแล้วนี่
ภาพจำคือหน้าแม่พ่อ
หลวมอยู่บอกไหนเนี่ย ไปเสียเบอร์หนึ่งมึงไล่ที่หา มันเป็นยังเป็นยุคบล็อกเดียวเลยบล็อกฟังนี่เป็นอย่างเดียว บอกเขา มันดึงข้อมันเหรอ เดี๋ยวต้อง15แล้วมันดังอยู่ เดี๋ยว15แล้วมันดังแต่16ก็ต้องไปยุ่งอย่างมัน16ก็ต้องไปยุ่งอย่างมันปล่อยมันไป
ไปท้ายแม่ไปท้ายแม่
ไปออกไปในเวลาท้ายแล้ว หมูไทยน้ำเนี่ยออกไปกันท้ายแล้วนะ
ได้ท้ายแล้วบ่แม่
ผมเกี่ยวว่าไงมันคุณแห้งเลยแบบ บอกว่า มาอีกมาพอ มีเสียงพูดธรรมดาเลยครับ เอาเสียบช่องโฟนมันจะเสียงอยู่ว่า
ทางเมืองไหน
เมียมันหลวมที่ไรช่วงเมียมันหลวม
ไปแม่ไปท้ายแม่
ถ่ายรูปกับพ่อกรรชัยเชิญทางนี้เลยนะครับ เป็นไหน ใครจะถ่ายรูปกับพ่อกรรชัยมาข้างหลังเลยนะครับ อันนี้มา เฮ้ยมาแล้วห้าเด็กดัก
มาอีหลีว่ะ
เจโดน ประกาศให้หน่อยใครจะถ่ายรูปกับพ่อกรรชัยมาด้านนี้ได้เลย
FC ที่ถ่ายรูปกับศิลปินแล้วนะครับอยากถ่ายรูปกับศิลปินแก่ก็เชิญหน้าเวทีเลยนะครับพ่อกรรชัยก็มานะครับผมเสียงมันบ่ดีอย่างแบบเสียงมันบ่ดีอย่างบ่ต้องไปเบิ่งเด้ มันเข่าอยู่กูเสียบช่องอยู่เนี่ยมันเข่าอยู่
สำหรับคลิปนี้เอาไว้ หน้า
นี่เขาอยู่นี่ขาก็อยู่เลยนะ